เอาถ่ายรูปเยอะๆค่ะลิ้นก็มานั่งคุยกับเจ๊เจี๊ยบอะค่ะนี่เจ๊เจี๊ยบขายของอยู่ที่นี่นะคะ ประมาณ10 ปีแล้วค่ะค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์นะคะ วันนี้เราจะมา ตามหานางเอกของเรานะคะเจ๊เจี๊ยบ 8G ค่ะ และนี่ก็คือด่านช่องเม็กนะคะ ด่านช่องเม็ก นี่ค่ะ ข้ามฝั่งนู้นก็ไปฝั่งลาวนะคะ ตอนนี้เขายังปิดด่านอยู่นะจ๊ะ นี่เด้นี่โอ้เรายืนถ่ายอยู่นี่เอง ยืนรออยู่นี่เองนะคะเจ๊เจี๊ยบนะคะ ปัดเถอะคืองามแท้ผลละ <laughs> เอาเฮีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊เจี๊ยบปัดเถอะร้านจะยุ่งนี่เลยบ่นี่ร้านแรกเลยไหม
ค่ะค่ะบ้านอยู่นี่ค่ะ
บ้านอยู่นี่เลยบอกคะ
ค่ะ อยู่พักอยู่กับนี่ค่ะ
พักอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ
นี่นะคะ นี่ร้านแรกนะคะ อ๋อนี่นะคะ เสี่ยปุ๊ก็มานะคะ
มากับไผเนี่ยค่ะ
มากับสุดหล่อของเราค่ะ พี่สาธิตตายต่ำ
ไปที่ นี่น้องชาย
น้องซ้ายบอกคะ
กำลังจะไปอุบล
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะเจ๊เจี๊ยบนั่นไงนั่นไงสาธิต
ค่ะ ไป มากับใครค่ะ
พี่โจนะคะผู้กำกับของเรานั่นไงจำได้ไหม
สวัสดีค่ะพี่
นี่ อ้าว
นึกว่าจะบ่มาล่ะเก็บร้านนี่ไปอุบล
มาเอาแสดงว่าเก็บร้านเหรอเนี่ย
น้องชายเพิ่นเก็บเขานะเพิ่นจะไปแต่วัน
จริงๆร้านเปิดอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
ตรงนี้เลยบอกคะ
<laughs>
เบิ่งอยู่ใน อันนั้นเพิ่นอยู่ YouTube เพิ่นอยู่
ขายดีขายดีบอช่วงเนี่ย
ช่วงนี้ด่านบ่เปิดค่ะบ่ค่อยได้ขายของค่ะ
เพิ่นสิเปิดเมื่อใดอ่ะ
งานบ่เปิดก็
เพิ่นว่า6ปี65เพิ่นคือว่า
ปี 65
โอ้ยแม่นปานนั้นบ่
ปะนั่นบอ
ว่าโพดว่าโพดเลย
คือค่ะเพราะว่าด่านปิดมาปีคือ
ไปบวชชีบวชพระได้แล้วปานนั้น
สิไปบวช
64ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าเอาแล้วเจ๊เจี๊ยบขายอะไรมั่งตรงเนี้ย
ก็ปีหน้าก็ทั้งปีละ64 65 6 อะไร
ขายเสื้อผ้า
ร้านคืออยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมล็อกนี้
65 ต่อไปอีกบ่โอ้
ค่ะนี่ค่ะเนี่ย
นานแท้
ล็อกไหนมั่งล็อกไหนมั่ง
นี่ค่ะบ้านที่นี่ค่ะ นี่จากตรงว่าตรงนี้เนาะตรงนี้ค่ะ
อ๋อไม่น่าล่ะเขาเรียกเจ๊นะคะ
นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อถึงตรงนี้เลยใช่ไหมคะโอ้ยล็อกกว้างเติบขายอะไรมั่งอะแนะนำสิคะสินค้า
ค่ะ เป็นเสื้อลูกไม้แล้วก็เป็นเสื้อฝ้ายแล้วก็เป็นชุดเด็กค่ะ
อ๋อนี่ค่ะเป็นชุดเด็กชุดอะไรเป็นชุดสาวลาวนะคะเห็นไหมน่ะเสื้อสีฟ้าน่ะสาวลาวนะคะ
เป็นเสื้อไหมนั่นล่ะเสื้อไหมแต่ว่าลงไปลาวบ่ได้ก็บ่ได้เอามาค่ะ
อ๋อปกติไปรับอยู่ลาวมาน้ำนั่นบ่อ๋อ
ค่ะเพราะว่าด่านปิดแล้วก็บ่ได้ไปเอาของมาหลายนะค่ะเพราะว่าแต่กี้ก็
อืม
มีเถ้าแก่อยู่ลาวจั่งซี้ไปเอาของอยู่ลาวมานำ
อ๋อขายจากปีแล้วคะเนี่ยขายอยู่เนี่ย
หนูขายตั้งแต่อายุ23ปีค่ะอยู่สอง
ขายน้ำพ่อแม่พาขายบอกคะหรือว่าจังไหน
แต่งงานแล้วก็มาค้ามาขายอยู่นี่เลยค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ขายตั้งแต่23
อายุ32ค่ะ
อ๋อประมาณเกือบประมาณ10 ปีเนาะประมาณ10 ปี
ค่ะ แต่มาอยู่น่ะ อายุประมาณ13ปีค่ะ
อืมเอาแล้วจริงๆบ้านเจ๊เจี๊ยบอยู่ไสอะคะจริงๆบ้านเกิดอะ
บ้านหนูค่ะอยู่พิบูลค่ะ
อ๋อจริงๆเป็นคนพิบูล
ค่ะ บ้านอยู่กุดชมพูวังดูค่ะ
ตำบล อ๋อ อยู่กุดชมพู แต่ว่ามาขายของนี่ก็เลยพักนี่เลย
ค่ะ เรียนหนัง ค่ะ
อยู่นี่เพิ่นเนี่ย
แต่งงานแล้วก็มาอยู่นี่เลยค่ะ
อ๋อ ขายกับแฟน ขายของกับแฟน
ค่ะขายกาแฟแล้วก็น้องมาขายตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ก็เลยชวนน้องมาขายนำ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็แม่อยู่ข้างล่างอยู่ซอย5ค่ะ
อ๋อ แม่ก็อยู่ฝั่งนี้อีกบ่คะ ก็คือครอบครัวขายทั้งครอบครัวเลย
ไปดูไหม
อ่ะไปเบิ่งไปเบิ่งกันนะปะ
เดินตลาด
อ่ะค่ะ นี่นะคะ ตลาดช่องเม็กปะเจ๊เจี๊ยบเดินเลย
ไป เรียกเสียพวก นี่ <chuckles> เป็นร้านอา
อ๋อ ร้านอานะคะ โอ้ มีแต่ญาติพี่น้องกันตัวเนี่ยขายอยู่เนี่ย
มีแต่พี่น้องกันหมดค่ะ
<chuckles>
นั่นก็พี่น้อง
อ๋อ นี่ก็
ค่ะนี่คือหม้องย่างเที่ยวที่ว่าย่าง
อ๋อ
คนสิถ้าสมมุติว่าด่านเปิดคนก็สิย่างตรงบริเวณหม้องนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ย่างหม้องเที่ยวค่ะ <chuckles>
แต่ว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ เจ๊เจี๊ยบจะพาเดินตลาดช่องเม็กนะคะ
<chuckles>
นี่นะคะ ก็เป็นของฝาก
หม้องเที่ยว
ได้เลยนะคะ
แต่มีของฝากเป็นขนมค่ะ
อ๋อ อันนี้เอามาจากที่ไหนคือเป็นภาษาจีนเนาะ
ตัวนี้บ่คะ
เพิ่นเอามาจากลาวแม่นบ่
ตัวนี้เป็น ไปไส <chuckles>
บ่เป็นหยังจ้ะๆเพิ่นเอามาจากลาวแน่นะคะฟังค่ะฟังพุ่นล่ะค่ะ
นี่ ค่ะแม่น มันเป็นของฝากค่ะ ก็เป็นเถ้าแก่เขาทั่วไปเขามารับแล้วเขาเอามาวางขาย แบบให้นักท่องเที่ยวสมมุติว่ามีรถทัวร์มาจั่งซี้คนก็สิมาเที่ยวบริเวณหม้องนี้ล่ะค่ะหม้องย่างที่หมู่เจี๊ยบย่าง
อื มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<chuckles> ทีมงานพี่จอนนี่
<chuckles>
<chuckles>
ทีมงานไหนก่อนเจี๊ยบ
งานพี่จอนนี่ค่ะ
โอ้ นี่นะคะ ตะกร้าสานค่ะ
ค่ะนี่เขาจะขายตะกร้าสาน
ตะกร้าโบราณจ้าไม้ไผ่โบราณจ้า
อ๋อ อะไรว่ามานี่นะคะ ตะกร้าโบราณนะคะนี่
โปรโมทออกช่องแม่ให้แม่ได้นะลูก
จ้า นี่นะคะ ตลาดช่องเม็กนะคะ
ช่องอื่น
ไปอ๋อ นี่ก็มีกระติบข้าวเหนียว มีหวด มีอย่างนะคะเด้อนี่ นี่ ตลาดช่องเม็กเข้ามาก็ข้ามลาวไม่ได้ก็มาฝั่งนี้ได้นะคะ โอ้ มีหวดน้อยนี่ มีหวดน้อย โอ้ มีช้อนเล็กๆนะคะเนี่ยโอ้ย ของสานของอย่างเนาะ
มากับนางเอกมาเดียวเนี่ย
จ้า มาตามถ่ายนางเอกค่ะ
จังไหนเนี่ย
ตามถ่ายนางเอกของเรานะคะ
แม่น
<chuckles>
นางเอกส่งเสียงหน่อยสิสวัสดีค่ะ
เสียงดัง
ยังไม่ได้ลายเซ็นเธอเลย เออ ฉันยังไม่ได้ลายเซ็นเธอเลย
<laughs>
เออ เธอต้องซื้ออะไรมาแจกไอ้ทีมงานแถวนี้บ้าง FC บ้างแล้วล่ะ
FC ป่ะ <laughs>
เออ
โอ้ นี่ค่ะกระเป๋าเป็นผ้าแบบ ผ้าไทยนะคะ ลายไทยอะค่ะ
นางเอกขวาเครื่องเงียบแต่มือนี่
จากแล้วมื้อนี้เราสวยด้วยค่ะมื้อเนี้ย
เออ นางเอกขวาเครื่องเงียบแต่มือนี่
<chuckles> ยังอาย ยังอายแล้วไม่อายของ
ต้องซื้ออะไรมาแจกแล้วล่ะ FC
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles> แม่ไม่อยู่วันนี้แต่พี่อยู่
อ๋อร้านแม่อยู่ตรงนี้บ่คะอ๋อเนี่ยขายเสื้อผ้าคือกันนะคะนะ
ค่ะ ก็ขายนี่แหละค่ะเสื้อผ้า
อืม
<chuckles>
เป็นเฮ็ดเป็นธุรกิจอ้อ
นี่ค่ะ แล้วอยู่อย่างนี้แหละค่ะนี่อยู่แบบแม่ก็อยู่นี่คือกัน มานั่งนี่ก็ได้ค่ะ
พักกับพักอยู่นี่เลยแม่นบ่คะ
ค่ะ
พักกับพักที่นี่เลยเออนี่แหละ
ค่ะ
ไป ก็มีชุดเด็กน้อยด้วยค่ะเด้อส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะที่เจ๊เจี๊ยบขาย
ค่ะเป็นเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อ ไปเขาย่างไปหาสาธิตไปคุยกัน
โอ้ย
ตายค่ะ
อ๋อ
หอย
หอยกระต่าย
โอ้ย ลูกว่า
อ๋อนี่คือหอยปังปะคะ
เฮ็ด หอยบ่เชื่อลูก
คนจริงลูกไข่เสียงเราบอก
โลนึงในซ้ำใดเอาซะเอา2 โล
เสียงเราคนสกลนคร
2 โลเนาะ
แล้วอันนี้นะคะนี่หอยอย่างนี้
นั่นบอกคะ แม่ตอนนั้นหอยยังแม่
หอยอันนี้ธรรมดาบ้านเฮาเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะ
อันหอยหน้าค่ะ
หอยอันนี้โลเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ หอยจูบโลเท่าไหร่แม่40 บาท
เอานี้2 โล
อันนี้ 2 โลเนาะอย่างละ2เนาะ
เอาตักอันนี้ไปก่อนนะคะมันจะกินหมดไหมเนี่ยโลบได้เวลานั้นโลบเด้ค่ะ
จ้า กิน
อาเจเพิ่นมาสื่อหอย
นี่หอยนะคะนี่ละเอาไปกินกับ ตำบักหุ่งนะคะ
แซ่บนะคะหอยธรรมชาติ เด็ก
ลืมเอาของเขาเขาฝากของเขาไอ้จอนนี่
คนก็หุ่นดีค่ะ
เอาเป็นป่ะ
เอามือหนามือหนาเฮียมาดูบ่อยู่หันอยู่ร้านเอาไว้ให้อยู่ที่เดียว
นี่ อันถ้าคนไทยเอิ้นหอยอย่างก็ได้หอยโข่งเหรอ
อันนี้หอยโขงค่ะหอยโขงหอยปังหอยหน้าบ้านเท่านี้ค่ะ
อ๋อหอยปัง
แมน
เอา
หอยนางหอยปังไม่ใช่หอยเชอรี่นะคะหอยเชอรี่มันบดแซ่บ
ค่ะ
แต่คนไทยก็เอิ้นหอยจุ๊บ แก้วแก้วแก้ว
ถามประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ออกคอมพิวเตอร์
ออกฝา
นี่นะคะนี่เอาอย่างละ2 โลนะคะเอาหอย
สั่งละ2 โลนะคะ
อันนี้ก็คือหมาก
มะขามป้อม
มะขามป้อมนะคะเมื่อนั้นเด้อ
ลูกสมอ
หมากส้มมอนะคะ
อันนี้กินแล้ววิตามินซีสูงมากเลยถ่ายสะดวก
อันนี้คือ หมากส้มมอนะคะ
อันนี้สมอ
ส้มมอสมออันนี้คือหวาย โอ้หวายลิ้นอยากแกงนี่ค่ะแกงบ่เป็น
ไว้แกงแสบจะได้หันเยียง แสบเด้อ
อันมาเท่าไหร่คะเนี่ย
มา50จ้าไว้ป่าไว้ธรรมชาตินะคะ
ผัก ผักนี่ก็แซ่บเด้เจ
โอ้ยเดี๋ยวเสียไปเห็นยากันนะเอา
อันนี้ผักน้ำมันหอยนี่ของเมืองลาวเลยผักน้ำมันหอยเจี๊ยบโฆษณาขายเลยเจี๊ยบ
เดี๋ยวเด้อ เอา อันนี้วันนั้นกินมาแล้วแต่ว่าจะเอาแต่อันนี้อย่างเดียว
เออ
อันนี้เพิ่นลอกมาสดๆนี่ค่ะ
หลอกมาเลย
เอา2 อันพอบ่เฮือยาแกงนี่
แซ่บ
แกงแซ่บกว่าเด้อ
พี่น้องต้องซื้ออะไรหลายอ่ะ
นี่เด้อค่ะนี่เสี่ยปูก็มาอุดหนุนนะคะอุดหนุนอะไรเนี่ยฮะ
เต็นท์ครับ
เสี่ยปูมาอุดหนุนเต็นท์นะคะ
เก้าอี้แบบ
เต็นท์เก้าอี้อ๋อ
เก้าอี้พ่วงกับ
เต็นท์เก้าอี้พ่วงกับ
เวลาไปถ่ายงาน
นี่ค่ะเต็นท์แบบนี้นะคะเต็นท์แล้วก็มีเก้าอี้แบบนี้
นี่เอามาแล้วเอามาแล้วนี่
เอาละบอก
นี่นะคะนี่
เต็นท์ถูกๆครับ
ถูกก็ซื้อเลยนะคะที่ร้านเจี๊ยบ
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ 300ครับ
จ้า
อันใหญ่300
นี่300นี่ก็300
อันละ300
เก้าอี้ก็300ครับ
อันอยากได้ร้ายไปเอาอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ปกติขาย400-500ครับลดพิเศษให้ครับสักชุดผมนะ
ปกติขาย400-500อันนี้ขาย300พิเศษ
ถ้าจะไปกลางเต็นท์หนุนเจี๊ยบ
อุดหนุน อ๋องานวันที่11น่ะเหรอ
นะครับ
ค่ะแล้วก็งานของอาจารย์นี่วันที่31เนาะ อันนี้พี่จันนี่อีกวันที่31
กางเต็นท์กัน
นี่แหละค่ะช่องเมคปกติตอนนี้ก็คือว่าด่านปิดนะคะ ด่านปิดอยู่ มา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 เดี๋ยวจะถ่ายรูปเลยค่ะลิ้นก็มานั่งคุยกับเจ๊เจี๊ยบอะค่ะนี่เจ๊เจี๊ยบขายของอยู่ที่นี่นะคะ ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ10 ปีแล้วนะคะ มาอยู่ตรงนี้ก็มีแฟนมีอย่างเนาะเจ๊เจี๊ยบแต่งงานแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
แต่งงานแล้วค่ะ
ไม่โสดนะคะ
ไม่ค่ะ ลูก 2 ค่ะ
อ๋อลูกสองลูกคนใหญ่อายุเท่าไหร่คะ
คนใหญ่อยู่ ป. 4 ค่ะ
ป.4 อ๋อพี่แอดนี่หมดสิทธิ์นะคะพี่แอด
ค่ะ
พ <laughs> ระเอกของเราหมดสิทธิ์นะคะ
คนเล็ก
คนเล็กเท่าไหร่คะ
อนุบาล 2 ค่ะ
เป็นผู้หญิง
ผู้ชายหมดค่ะ
ผู้ชายเบิด
ค่ะ
เลี้ยงเองบ่
เรียกเองค่ะ
จวดจวดจังสี่บ่ปกติจวดจวดไหมเหมือนในนั้นไหม
ปก เหมือน
นิสัยปกติแบบจวดจวดไหม
ปกติก็จ๊วดค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ก็เป็นขี้อายเด้บ่คือมื้อนั้นเด้ค่ะเด้บ่คือตอนไปหาอาจารย์นี่เด้มันเป็นการแสดงนะคะ
การแสดง การแสดง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ การแสดงเราต้องเต็มที่น่ะค่ะ
เออ
คิดว่าต้องแบบว่าเฮฮาปาร์ตีน่ะค่ะ จั๊วจ๊าด หนูแบบ เป็นคนแบบ อยากให้ม่วนน่ะค่ะ อยากเฮฮาปาร์ตีน่ะค่ะ ให้บ่อยากให้มีความทุกข์น่ะค่ะ
เออ
นะคะเนาะนี่ก็เป็นตัวตนของเจ๊เจี๊ยบนะคะ ปกติก็จะเป็นแม่ค้าขายของขายเสื้อผ้า
เว้าดู๋ไปแหน่
อยู่
<chuckles>
นี่ค่ะ เวลาขายดีๆก็ได้ดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็
แย่แย่
แย่
แย่หมดทุกคน
แย่ค่ะ แย่ทุกอย่างค่ะ
แย่ทุกอย่าง
เหมือนกับการ หนูจะได้ เริ่มต้นใหม่เลยแหละ
แม่นค่ะก็ดีอยู่ค่ะ มีอาชีพทำมีอาชีพทำเนาะค่ะเนาะโอ้เพิ่นขนอิหยัง
มัน
มัน
ขนมาจากลาวเหรอเนี่ยนี่ค่ะ ก็จะเป็นร้านแรกนะคะ
อืม
ใครไปใครมาเนี่ยเด้อค่ะเจ๊เจี๊ยบแล้วว่าธรรมดาเด้อเป็นอาเจ้เลยเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเลยนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าเลยนะ ถือว่าเป็นนายตัวเอง เป็นเถ้าแก่เจ้าของเองนะคะ
อยู่ที่กับด่านเลยเนาะนี่ครับ
ค่ะอยู่ติดกับด่าน
ติดกับด่าน
หน้าด่านเลยนะครับมาเลยครับมาเลย
ค่ะ
มาซอยซื้อ
หน้าด้านเลยนะโอ้ยว่าไม่ได้ข่าวไปฟังพุ่นที่จริงนะเขาจะมีของขาย
ค่ะ มีของขายให้เที่ยว
เอาแล้วแม่ค้าสิก็ไปได้บ่พวกเจ้าไปได้บ่แบบ
อั่น หนูซุกล้อไป ไปได้อยู่ค่ะ ซุกล้อแบบ
<laughs>
มีล้อตรงนั้นน่ะค่ะ งานอาชีพเสริมหนู
อ๋อ
แบบว่า
ฮะอาชีพเสริมอีก
ค่ะ ตื่นขึ้นมา
รับจ้างเขา
แม่นค่ะ
เฮ็ดได้อย่างจังไดเขาซุกจังไดเนี่ย
ซุกล้อนั่นค่ะ เป็นล้ออะน่ะค่ะ
รถซุกรถซุก
รถลูก
รถซุกน่ะค่ะ
เอารถซุก
เขาเอิ้นล้อค่ะ
รถยู่รถยู่
แบบว่ายามเขามีสินค้ามา เขาสิข้ามลงไปลาว แต่ว่าต้องมีคนนั้นขนเครื่องนี้ลงไป หนูก็สิไปรับซุกประมาณตี 4ค่ะ
ตี 4ตื่นแล้ว
ค่ะ
เสียจักบาท
ได้เที่ยวละ 100ค่ะ
เกี่ยวละ
บางเที่ยวนี่คันหนักนี่ก็200ถึง300ค่ะ
ซุกแล้วก็คนให้เขาแล้วไปลง
แม่น ไปลงหม้อง อั่น ไอ้ตรงหม้องท่าดาวเรืองค่ะ
อ๋อโอ้มันก็ขยันแหละดาวเรืองนั่นคือเขาไปในพุ่นเลยเด้ค่ะเขาไปใน
ค่ะ แล้วคนขึ้นมาบ่ได้เขาก็จะโทรมา แบบคือไปซื้อกุ้ง ไปซื้อแก๊ส ซื้อผัก ซื้อหยังจั่งซี้นะ ออเดอร์มาแล้วก็ต้องถือไปส่งเขา ลางเทื่อก็ซุกล้อลงไปส่งเขา
อ๋อคือคนลาวเพิ่นถามมาซื้อฟังเขาส่วนมาก
แม่น แล้วก็มาเรื่อง การเงินคือแบบไปกดเงิน เขาส่งเงินมาให้ก็มากดเงินให้เขาจั่งซี้ เพราะว่าเขามาบ่ได้เดะ ค่ะ
<laughs> รับจ้างทุกอย่างเลย วลินคิดถึงลิ้นตะกี้ตอนพี่เฮ็ดงานแรกๆอะพี่ไปรับจ้างกด ATM
ค่ะหนูก็รับจ้างคือกันค่ะ
10 บาทตะกี้
เพราะว่าเขากดเงินนี่แบบว่าเขาเอาเงินขึ้นมาส่งเถ้าแก่บ่ได้ต้องมาส่งเถ้าแก่ในช่องเม็กน่ะค่ะ
เออ อ๋อกด
ค่ะแล้วก็ซื้ออาหารให้เขาแบบว่าตอนโควิดปีแรกแรกขึ้นมาบ่ได้เลย แบบว่าหนูจะ
บ่ได้เลยแม่นบ่
ค่ะก็แบบหาเงินเนาะแบบว่าขายของบ่ได้เลยนะ
เออเราคือเก่งแท้
ก็ต้องแบบว่า ต้องทำอย่างอื่นเสริมคือแบบว่าต้องหาอิหยังที่เป็นเงิน
อื
เออไปยู้ล้อแล้วก็เริ่ม
ม
โพรโมตเฟซนี่ล่ะค่ะว่าเออรับหิ้วค่ะคือรับหิ้วรับถือสินค้าถือน้ำน้ำโค้กน้ำมันอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม อืมเฮ็ดหลายอย่างเลาเป็นคนขยันเดะค่ะเห็นเลาจ๊วดๆจั่งซี้แต่ว่าสามีรักสามีหลงบ่
ก็รักค่ะบ่ถึงกับหลง <chuckles>
<laughs> สามีรักนะคะแล้วก็เป็นคนทำมาหากินค่ะนี่ล่ะลิ้นพอดีว่างๆ
ก็หาเช้ากินค่ำหั้นล่ะ <chuckles> เอาง่ายง่าย
ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมนางเอกของเรานะคะเป็นนางเอกทั้งในจอและนอกจอนะคะแต่ว่า ตัวจริงก็จะจ๊วดเหมือนในนั้นแหละค่ะ <laughs> อ่ะฝากร้านนะคะฝากร้านพี่เจี๊ยบหน่อยเอา
ฝากร้านนับตังค์ด้วยนะคะร้านเสื้อผ้าน่ะค่ะ มา
ชื่อร้านนับตัง
ร้านนับตังค์ค่ะลูกชื่อนับตังค์กับนับทรัพย์
ฮะนับตังกับรับทรัพย์หรือว่านับทรัพย์อ๋อโอ้แล้วก็ตั้งชื่อลูกดีแท้
นับทรัพย์ อือฮึ
นับตังกับนับทรัพย์นะคะ
อย่าลืมมาเที่ยวช่องเม็กนะคะ
ค่ะด่านเปิดเมื่อไหร่นะคะอย่าลืมมาเที่ยวช่องเมกแล้วก็ฝากมิวสิกวิดีโอเพลงอะไรคะชื่อเพลงอะไรนะ
หน้าหนาวปีนี้แม็กอภิสิทธิ์ค่ะ
หน้าหนาวปีนี้น้องเมฆอภิสิทธิ์นะคะก็นางเอกของเราเจ๊เจี๊ยบ 8G กับพี่แอส15 โลนะคะอย่าลืมเข้าไปชมผลงานนะคะเพื่อให้กำลังใจทีมงานของเขานะคะแล้ว feedback เป็นไงบ้างเพราะอันนี้แล้วอ่ะ พอเพลงออกไปแล้วเป็นไงบ้างมี FC
ก็มี FC มาเรื่อยๆก็มาสอบถาม น่ารักอะไรอย่างงี้ค่ะก็ชอบเป็นกำลังใจให้น่ะก็ดีใจค่ะมีคนชื่นชมค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะเอามาเล่นมายามเพราะน้ำจิ้มนะคะเนาะว่างๆก็เลยพาสาธิตกับทีมงานนี่แหละค่ะออกมาเล่นกันมาเที่ยว มาดูวิวนะคะเผื่อว่าเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงต่อไปเราจะใช้ location ยังไงแบบไหนออกมาหาประสบการณ์หาสถานที่ location นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ มาฮอดมาอันนี้แล้วกันเดี๋ยวลินก็จะเดินดูอันไหนพอซื้อได้ก็จะอุดหนุนเจ๊เจี๊ยบไปนะคะเมื่อกี้เสี่ยปุ๊ก็ซื้อเต็นท์ไปแล้ว ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อ FC อยากติดตามที่ Facebook อะไรคะ
หนูเจี๊ยบน้องนับตังค์ครับ
หนูเจี๊ยบน้องนับตังครับนะคะก็มาติดตามที่เฟซด้วยค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ลาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายนะคะ